ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ThanTalk พาทัวร์ครับผม ซึ่งวันนี้ผมทันก็จะพาท่านผู้ชมครับผมไปทัวร์ในสถานที่ต่างๆ นอกสถานที่กันอีกเช่นเคยนั่นเองครับ และในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่น่าไปมากๆเลยครับ อุ้ยสุดหล่อตัวเหลืองคนนี้เห็นน่ารักดีครับผมก็เลยถ่ายมาฝากท่านผู้ชมนิดหน่อย <laughs> ซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะพาท่านผู้ชมครับไปที่งานอีเวนต์หนึ่งครับผมมีชื่อว่า Phoenix Collector Event ครับผม 2021 นี้เป็นหนึ่งในสำนักพิมพ์คาโดคาวะอามารินหรือว่า Phoenix ของเราเนี่ยนะครับผมได้ทำการจัดบูธขึ้นมา แล้วก็เชิญชวนครับผมให้เราสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ในบูธได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็น ตัว Special Set เอ่ย Light Novel มังงะ Merchandise หรือว่าแม้กระทั่ง Lucky Bag นั่นเองครับผม โดยส่งนี้ครับผมเป็นอีกหนึ่งในกิมมิคที่ท่านผู้ชมหลายท่านน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างครับ และครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับผมที่ผมมองว่าน่าไปสุดๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ไปไม่ได้เลยครับผม และก็นี่ครับผมสายนี้ครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสายที่ผมใช้งานบ่อยมากๆเลยครับผม City Line ของ Airport Link เนาะแล้วก็ต้องเป็นขบวนนี้ด้วยนะครับผมขบวนท้ายสุดครับผมเผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ฉุกเฉินได้นั่นเองครับจริงๆก็แอบกลัว Social Distancing เหมือนกันนะก็เลยทำการมาอยู่ขบวนท้ายๆหน่อยนั่นเองครับผม บรรยากาศสองข้างทางยังสดใสวันนี้ท้องฟ้าโปร่งมากๆเลยครับเหมาะกับการออกไปข้างนอกพาทัวร์อย่างยิ่งเลยครับผมแล้วก็นี่ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นไอ้หนุ่มคนไหนครับผมใส่รองเท้าแดงที่มีแรงบันดาลใจจากมิโดริยะอิซึคุจาก My Hero Academia เนี่ยขอให้นึกไว้เลยว่ามีอยู่ไม่กี่คนครับThanTalkนั่นเองและในวันนี้ครับผมก็ทำการนัดเพื่อนมาด้วยเนาะเพื่อที่จะได้มาเจอหน้าเจอตากันหน่อยครับผมหลังจากผ่านไปเกือบ1 ปีครับแอบเห็นตั้งไกลแล้วล่ะครับผมว่า2คนนี้เนี่ยยังหน้าตาดีหล่ออยู่เหมือนเดิมเลยก็เลยอ่ะเดินเข้ามาเซอร์ไพรส์กันหน่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณลานน้ำพุของตัวสยามพารากอนนั่นเองครับผมที่ได้ทำการเอาไว้จัดนิทรรศการต่างๆที่อยู่ในงานครับผมไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่สิ้นปีหรือว่าคริสต์มาสในรูปแบบนี้ครับก็ไม่วายที่ผมจะขออนุญาตถือวิสาสะถ่ายวิดีโอเก็บบรรยากาศภาพบริเวณนี้มาเผื่อท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นบริเวณนี้ด้วยเนาะเพราะว่าผมมองว่ามันสวยมากๆเลยครับ และก็นี่ครับผมก่อนที่จะทำกิจกรรมต่างๆครับผมขออนุญาตเติมท้องให้เต็มก่อนเลยครับผมโดยการที่นัดเพื่อนมาก็ขอกินกันหน่อยนึงเนาะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับถ้าท่านผู้ชมแอบเห็นสังเกตนะน้ำหม้อนั้นชายล้วนเลยครับผมเพราะฉะนั้นไม่มีผักใบเขียวเลยนั่นเองครับผม ผู้คนยังคงคึกคักอยู่นะครับผมกับงานเทศกาลสิ้นปีแบบนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นในรูปแบบหนึ่งถือว่าเรายังพอสามารถออกไปท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมบริเวณต่างๆและก็นี่ตรงนี้ครับผมนั่นคือ Phoenix Collector Event 2021 ครับผมจัดที่สยามสแควร์วันวันที่ 13-19 ธันวาคมปี 2564 ครับ โอ้โหมังงะมากหน้าหลายตาเลยครับผมตรงส่วนนี้ครับผมก็จะเป็นตัวของมหาเวทไม่ใช่สิมหาศึกคนชนเทพ ผิดอีกแล้วครับผมอันนี้ก็คือ Rooster Fighter หรือว่าตัวของเจ้าโต้งของเรานั่นเองครับบริเวณนี้มีมังงะเลือกซื้อหลายรูปแบบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมังงะแนวยูริเอยมังงะแนววายเอยหรือว่าจะเป็นแนวที่ท่านผู้ชมอาจจะคุ้นตากันมาอย่างเช่นตัวของต่างโลกในลักษณะนี้นั่นเองครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เพิ่งเป็นแอนิเมชันจบไปหมาดๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของนักสืบเอยแล้วก็ตัวของ Your Name ครับผมนิยายต่างๆมาโคโตะชินไคก็อาจารย์ก็เพิ่งทำการปล่อยผลงานชิ้นใหม่มาด้วยน่าสนใจมากๆเลยครับผม เราจะสังเกตเห็นได้ครับผมว่ามีมังงะที่ให้วางเลือกซื้อเยอะและก็มีผู้คนครับผมที่เข้ามาบริเวณงานนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมเรียกได้ว่ายังอยู่ในการดูแลรักษาของมาตรการโควิด -19 อยู่เหมือนกันนะครับผมเราก็จะได้เห็นมังงะต่างๆและก็นี่ครับผมอันนี้ก็เป็น art book เนาะที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยครับสำหรับใครที่เป็นสาย art book ชอบดูแล้วก็วาดตามผมมองว่าตรงนี้ครับผม photobook ตรงเนี้ยสามารถซื้อเข้าไปเก็บแล้วก็สะสมเป็นผลงานแรงบันดาลใจได้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับผมตรงส่วนนี้ก็คือ Special Set นั่นเองครับหรือว่าตัว Box Set ต่างๆ SS ต่างๆครับผมหลายท่านที่เคยมาเนี่ยก็น่าจะพอรู้ครับผมว่ามันค่อนข้างหายากแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยนั่นเองครับในวันที่ผมไปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างลดน้อยลงค่อนข้างเยอะครับแต่ก็ถือว่ายังพอเห็นอยู่บางตาอยู่เหมือนกันนะไม่ได้ถึงกับหมดแต่ถ้าว่าวันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายังมีเหลืออยู่หรือเปล่านั่นเองครับผม และก็นี่เป็นอีกหนึ่งในมังงะอนิเมะที่ผมชอบมากๆเลยครับผม Classroom of Elite ยังไม่จบนะครับผมในงานนี้ยังมีสินค้าหรือว่า merchandise ต่างๆครับผม Nendoroid และ figure สินค้าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ร่วมในชีวิตประจำวันได้ด้วยนั่นเองครับ และก็นี่ครับผมอันนี้เป็น Lucky Bag ครับที่สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับผมทำการสุ่มครับผมว่าเราจะได้ของรางวัลที่สุดเกลือหรือว่าสุดเทพกันนั่นเองครับ figure นี้ยังมีให้ดูอย่างเห็นเต็มตาเลยครับผมของต่างๆเรียกได้ว่าถ้าใครสายสะสมนี่มางานนี้ต้องถือว่าได้ครบอยู่พอสมควรเลยครับ โอ้ยเป็นไงล่ะครับผม figure เต็มไปหมดเลยครับเลือกซื้อเลือกหาได้ตามใจเลยครับผมตรงส่วนนี้ มีของค่ายอื่นด้วยนะครับผม figure ที่นำมาเนี่ยไม่ได้มีแค่ของคาโดคาวะนะครับผมค่ายที่อาจจะ LC จากตรงอื่นด้วยนั่นเองครับแล้วก็นี่ครับผมในที่สุดผมกับเพื่อนครับก็เลือกได้เรียบร้อยแล้วครับผมว่าอยากจะซื้อเรื่องไหนนั่นเองครับก็เลยมาที่จุดชำระเงินเพื่อทำการสแกนจ่ายนั่นเองครับผมสามารถจ่ายด้วยรูปแบบของ Mastercard สแกนจ่ายหรือว่าชำระด้วยเงินสดได้ด้วยนั่นเองครับ เรียบร้อยครับผมแต่ถ้าว่ายังรู้สึกครับผมยังรู้สึกว่าเดินยังไม่ย่อยเลยนั่นเองครับก็เลยเลือกที่จะไปอีกร้านหนังสือที่เป็นตำนานอีกหนึ่งร้านเลยครับผมถ้าใครเคยมาแถวสยามใครเคยมาแถวนี้ครับผมต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน Toonzone นั่นเองครับผม เห็นไกลๆนี่คือตู้กาชาปองเด่นเข้ากับธีมร้านมากๆเลยครับผมมีให้เลือกกดหลายตู้มากๆเลยครับผมแล้วก็เห็นกันชัดๆเลยว่าเด่นๆมาเลยก็คือ Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับผม อันนี้ครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างเด่นสะดุดตาทำให้เราอยากที่จะเสียตังค์เข้าไปหยอดมากๆเลยครับ การที่ได้มาร้านหนังสือการ์ตูนกับเพื่อนแบบนี้ถือว่าย้อนวัยเอามากๆเลยครับผมมองผ่านตู้กระจกเห็นหนังสือหลากหลายครับผมมากหน้าหลายตาน่าจับจองน่าค้นหาแต่ทว่าสตางค์นั้นอาจจะยังไม่มีนั่นเองครับในสมัยก่อนสมัยนี้ก็อาจจะเหมือนกันด้วยนะ <laughs> ภายในบริเวณร้าน Toonzone ก็ผมถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากครับผมกับการจัดระเบียบของตัวหนังสือวางเป็นเซตๆแล้วก็การวางหนังสือไว้บนพื้นทำให้เรารู้สึกว่าอาณาจักรของมังงะนั้นยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ การที่มีอุปกรณ์ต่างๆมีของ box set ต่างๆกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่มีให้เราได้เห็นกันอันนี้แหละครับผมถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าอย่างยิ่งเลยครับโดยเฉพาะผมกับเพื่อนเนี่ยมาถึงร้านนี้ก็รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลยครับผม
อันนี้อ่านเหรอเรื่องนี้
อืมอ่านอ่าน มาดูเมื่อก่อนซื้อ60 บาท
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้175โอ้โห มาดูกันนะอันนี้เล่ม36เล่มจบ เมื่อก่อน65 บาท175
มันเป็น Big Book ด้วยใช่ไหมมัน reprint ใหม่แล้วว่าไง
เออมัน reprint เป็นปกแข็ง
อ๋อ สาวกกันสึนะครับคนนี้ เป็นคนที่มีจอมโจรคิด อะไรนะคุโรบะไคโตะครบสี่เล่มแต่ผมไม่มีนะครับคนนี้แหละที่มี ของแหละ เรื่องอะไร
รักไม่ได้หนัง ของเจ้าหญิง
เนี่ย เราต้องเปลี่ยนแนว
โม่ชอบอ่านเล่มนี้ อินสติตัส
ก็อย่างที่เห็นครับผมบรรยากาศของกลุ่มเพื่อนครับผมที่เข้ามา reunion เข้ามาพบปะกันไปร้านหนังสือที่ตัวเองชอบเลือกซื้อมังงะที่ตัวเองอยากอ่านคิดถึงบรรยากาศเหล่านี้มากๆเลยครับผมถือว่าเมื่อกี้ย้อนวัยไปได้ไกลเลยทีเดียวครับหลังจากนี้ผมก็ปล่อยให้เพื่อนๆของผมได้เลือกซื้อมังงะที่ตัวเองอยากชอบแล้วนั่นเองครับผมเลือกซื้อเลือกอ่านอยากซื้อเล่มไหนอยากซื้อแบบไหนแนวไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนั่นเองครับผม อันนี้ก็เป็นการเก็บบรรยากาศภาพคร่าวๆครับผมใน Toonzone หนึ่งในร้านหนังสือที่เรียกได้ว่าทรงอิทธิพลต่อเราปัจจุบันค่อนข้างมากครับผมและ Toonzone ไม่ได้มีแค่ตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับผมในสมัยก่อนเนี่ย Toonzone เขาจะมีตัวของสินค้าที่เป็น productivity ครับผมเป็นพวกหนังสือการ์ตูนที่อาจจะเป็นเล่มภาษาญี่ปุ่นอาจจะเป็นกิมมิคเป็นสติกเกอร์หรือว่าของสะสมต่างๆของตัวของมังงะนั่นเองครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างบางตาไปค่อนข้างเยอะครับหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นั่นเองครับผมอันนี้ก็ถือว่าแอบเสียใจครับผมที่ว่าร้านหนังสือดังๆที่เราเคยมีในอดีตปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างลดน้อยลงแต่ทว่าการมาครั้งนี้ครับผมก็ถือว่าได้การสนับสนุนครับผมจากพวกเรานักอ่านนักสะสมนี่แหละครับผมทางผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเหมือนกันเลยนะครับ ผมน่ะชอบการแบ่งโซนของ Toonzone มากๆเลยครับผมมันคือการจัดล็อตการเลือกหนังสือการมองหาสิ่งที่ชอบได้อย่างลงตัวครับแล้วก็นี่ครับผมหยิบมาเลยครับผมสะดุดรักยายแฟนเช่าแต่นี่ครับมันรู้สึกว่ายังเดินไม่ย่อยครับผมแต่ว่าแอบเห็นครับผมว่าตรงนี้ครับผมมีตัวของ The Gundam Base อยู่ก็เลยถือวิสาสะครับผมเอามาเลยครับผมขอเข้ามาเก็บบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมที่เป็นสาวกกันพลาครับผมได้ทำการได้ดูได้เยี่ยมชมกันหน่อยตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่ อ่านหรือว่าดูอนิเมะทางด้านของกันดั้มมาค่อนข้างเยอะนะก็เคยได้ยินมาบ้างครับผมแต่ก็ถือว่ายังเป็นหน้าใหม่ในวงการครับผมเพราะฉะนั้นเลยขอไม่มีคอมเมนต์อะไรมากมายครับผมนอกจากการเก็บภาพบรรยากาศสวยๆบรรยากาศที่อยู่ในร้านมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับว่ามีของชิ้นไหนมีสินค้าชิ้นไหนมีกันพาชิ้นไหนที่ท่านผู้ชมชอบบ้างเอ่ยนั่นเองครับผมเผื่อจะได้ไปทำการเลือกซื้อเลือกหากันในอนาคตได้นั่นเองครับ แอบเห็นครับผมบางตัวนี่คือข้อต่อค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันน่าจะต้องใช้เวลาในการต่อมากๆเลยเนาะกับการที่จะต้องนั่งตัดทีละชิ้นนั่งลงสีนั่งตัดเส้นการต่อกันพานี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานอาร์ตที่ใช้คำว่ามีสมาธิกับเขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมถ้าไม่เชื่อลองดู10โทเคโลโลดูนั่นเองครับผมว่าแกต่อกันพาและแกมีสมาธิกับการในชีวิตประจำวันอย่างไรนั่นเองครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาท่านผู้ชมด้วยต้นคริสต์มาสต้นนี้เลยนั่นเองครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมีความสุขในวันปีใหม่ด้วยนั่นเองครับผมและก็อย่าลืมอ่านมังงะที่ตัวเองชอบด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ThanTalkขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาจนจบและก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมในอนาคตที่จะเข้ามาติดตามด้วยนั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม